ก็เริ่มแบบอ่ะตึงๆนิดนึง ร้อนถีบผ้าห่มทิ้งอ่ะ
กลัวเจ็บอ่ะ
I am vaccinated.
ก่อนที่ฟ้าจะพาไปดูรีวิวการฉีดวัคซีนเนี่ยฟ้าจะขอแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับวัคซีนก่อนนะคะ ตัวเลือกของเราตอนนี้มันก็มีอยู่แค่สองทางนะคะ ก็คือ ซีโนแวคกับ AstraZeneca ในไทยเนาะ มาดูข้อมูลของวัคซีนที่ฟ้านำมาให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยค่ะ AstraZeneca เนี่ยจะเป็นแบบ viral vector หรือว่าเป็นวัคซีนที่ใช้เป็นไวรัสตัวพานะคะ ส่วน ซีโนแวค เนี่ยจะเป็น inactive vaccine ก็คือว่าเป็นไวรัสเชื้อตาย AstraZeneca เนี่ยนะคะสามารถป้องกันการแพร่เชื้อได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่ง ซีโนแวค เขาไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะว่ากันการแพร่เชื้อได้หรือเปล่า ป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการในสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ย AstraZeneca ทำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน ซีโนแวค เนี่ยอาการเบาเขากันได้ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อาการปานกลางถึงหนัก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ป้องกันสายพันธุ์อังกฤษหรือสายพันธุ์อัลฟา ป้องกันการป่วยแบบมีอาการน้อยเนี่ย AstraZeneca ทำได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนป้องกันการนอนโรงพยาบาลเนี่ยทำได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ ซีโนแวค ก็คือว่ามีแนวโน้มป้องกันได้ ต่อมานะคะ สายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือสายพันธุ์เบต้า อ่า AstraZeneca ก็ประสิทธิภาพลดลง ซีโนแวค ก็ประสิทธิภาพลดลงนะคะ เชื้อตัวนี้นี่คือว่าข้อมูลออกมาว่าวัคซีนเกือบทุกตัวจะประสิทธิภาพลดลงนะ เมื่อเจอสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์นี้ค่อนข้างจะดื้อวัคซีนเนาะ ต่อมานะคะ สายพันธุ์บราซิล สายพันธุ์แกมมา AstraZeneca เนี่ยมีแนวโน้มป้องกันได้ แต่ ซีโนแวค ก็คือว่าประสิทธิภาพลดลง ส่วนสายพันธุ์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ตอนนี้เลยก็คือสายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์เดลต้านั่นเอง AstraZeneca นะคะ สามารถป้องกันการป่วยแบบมีอาการน้อยได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลของสายพันธุ์นี้ ซีโนแวค ยังไม่มีข้อมูลนะคะ ข้อมูลนี้นะคะ ฟ้านำมาจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลสมิติเวชและ ดับเบิลยู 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 เอช Focus เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ข้อมูลที่ฟ้าหามาไว้ที่ description นะคะ เพื่อนๆสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ ส่วนวัคซีนตัวอื่นๆที่เรายังไม่มีใช้ในไทยตอนนี้ ฟ้ายังไม่ได้นำมาพูดในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิววัคซีนกันดีกว่า ว่ายายหลานฉีด AstraZeneca มาแล้วเป็นยังไงบ้าง Go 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 go
ขอพระคุ้มครอง ให้การฉีดวัคซีนวันนี้เป็นไปด้วยดีนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เป็นวันที่ฟ้ามาฉีดวัคซีน ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่มอแล้วทุกคน ก็คือว่ามาฉีดเป็นวัคซีนของที่มอเขาหามาให้นะคะ ที่เขาบอกไว้ว่าแบบเออเป็น AstraZeneca นะ วันนี้นี่มีคนมาส่ง ก็เดี๋ยวว่าฟ้าก็จะมาคอยอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหลังฉีดเนี่ยเอ้ยอาการเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆเลย แต่ตอนนี้คือต้องหาที่จอดรถก่อนเด้อ เพราะว่า
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก คือวันวันหนึ่งที่มอเนี่ยเขาฉีดได้แบบประมาณแบบสี่ห้าพันคนเลยนะ
เมื่อวานหกพัน
เมื่อวาน หกพัน กว่า อ่ะ เตรียมโดนจิ้ม โอเคค่ะ จะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ที่ได้คิวเวลาก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ มาที่ตรงกลางเลยนะครับ
เขาให้กินน้ำให้หมดทั้งขวดนี่นะทุกคน
สีฟ้าที่อยู่ตรงหน้าท่านขึ้นให้เจ้าหน้าที่เห็นนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาช่วยตรวจเช็คว่า ท่านสามารถกลับบ้านได้หรือยังนะคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเลย ตอนฉีดคุณหมอฉีดแบบเบามาก เข็มจิ้มลงไปนี่คือไม่เจ็บเลย แล้วพอฉีดไปสักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีอ่ะก็เริ่มแบบอ่ะตึงๆ นิดนึง เมื่อยๆแขน feel เหมือนแบบว่ายน้ำมาแล้วเมื่อยๆแขนประมาณนั้นทุกคน คนรอรู้สึกว่านานไหม
หลับอยู่ในรถ
<laughs> คือมันรอคิวนิดนึงเพราะวันนี้คนมาฉีดแบบมากันเยอะมาก แต่เขาแบบไม่ช้าเลยนะ แบบที่นี่เขาทำงานกันเร็วมาก พอมีคนว่างปุ๊บเขาก็จะเรียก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 คนต่อไปเลยเร็วมาก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เยอะไม่ต้องงงพอเรางงปุ๊บเขาจะมีคนมาถามมาเลยว่าอ่ะไปทางไหนต่ออะไรยังไงก็คือมีคนอำนวยความสะดวกตลอดแบบไม่ต้องกังวลเลยว่ามาฉีดแล้วจะเอ้ยงงงงวยงวยอะไรยังไง สบายมากเขาก็จะมีวัดความดันก่อนฉีดก็ปกติก่อนวัดความดันวัดอุณหภูมิก่อนฉีดหลังฉีด แต่เขาให้นั่งรอแค่ยี่สิบห้านาทีเองที่เนี้ย ก็คือคิดว่าให้นั่งครึ่งชั่วโมงต่างกันห้านาทีก็คงไม่ต่างอะไรมากส่วนมากคนเพิ่งฉีดจะไม่มีอาการอะไรก็คือนั่งเล่นมือถือสบายๆทุกคน
รอลุ้นตอนกลางคืน
รอลุ้นตอนคืนเดี๋ยวไปซื้อประหลอดวัดไข้กันก่อนทุกคน
หวยจะออกตอนกลางคืน
อ๋อแต่ว่ารู้สึกที่พออีกอย่างนึงที่รู้สึกก็คือว่ารู้สึกว่าปากแห้ง ขนาดว่าเขาแจกน้ำให้กินไปขวดนึงนะ พอฉีดพักหนึ่งรู้สึกแบบ รู้สึกปากแห้งๆ โอ้มีไอ้นี่ด้วย เขามีวงดนตรีของมอมาเล่นให้ฟังด้วย ก็คือว่าใครเครียดอะไรกันสุดอะไรสุด โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบห้าแล้วนะคะ ฉีดมาห้าชั่วโมงแล้วยังชิวๆสวยๆอยู่ ยังแค่เมื่อยๆแขนยังไม่เป็นไร แต่ว่ามาลุ้นกันตอนเย็นจะยังสดชื่นอย่างนี้อยู่ไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบ เป็นวันที่สองหลังจากที่ฟ้าฉีดวัคซีนนะ ก็คือ ตื่นมาก็ปกติแล้วเด้อหายเร็วมาก หายเร็วจนงง ฟ้าจะมาอัปเดตอาการนะคะ ก็คือว่าหลังจากเมื่อวานที่ฉีดเนี่ย ที่ว่าเออเริ่มเมื่อยเมื่อยปวดปวดแขนใช่ปะก็มีแค่นั้นแหละทั้งวันไม่เป็นไรเลย มีหัวค่ำเริ่มมีไข้ต่ำๆไข้ประมาณแบบสามสิบเจ็ดกว่าๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นไข้สูงก็เลยกินพาราไป แล้วก็ไปนอนนอนเร็วหน่อยนอนประมาณสามทุ่มสักพัก
นอนไปรู้สึกว่าร้อนทุกคน คือฟ้าไปอ่านรีวิวในทวิตมา ส่วนมากเขาบอกว่าหนาวหนาวแบบหนาวมาก แต่คืนเมื่อวานคุณยายหนูร้อนแบบร้อนถีบผ้าห่มทิ้งอะร้อนมาก ก็คือพอหายร้อนก็ห่มผ้านอนปกติ แล้วก็ตอนประมาณตีสามกว่าแม่เช็ดตัวให้อีกรอบนึงยังมีไข้อยู่นิดนึง แล้วก็กินยาอีกรอบนึง ตื่นเช้ามาปึ้งหายเฉย แต่ยังแบบเมื่อยๆตึงๆแขนนิดนึง แต่แค่นั้นเองคนชิลมาก ชิลแบบมันชิลมาก เป็นไงคุณยายเห็นหลานฉีดแล้วกลัวไหมอาทิตย์หน้าตัวเองฉีด
อาจจะกลัวก็ได้ กลัวเข็ม
<laughs>
ไม่ได้กลัวเจ็บกลัวเข็ม
โอ๊ย แต่เข็มไม่ต้องกลัวทุกคนเข็มที่ฉีดอ่ะมันเล็กมากๆแล้วมันก็แบบจังหวะจิ้มลงไปคือแบบหมอจิ้มแล้วเหรอนี่จิ้มเหรอเราจะรู้สึกแค่ตอนฉีดนิดเดียว
ก็แบบไปที่ไปฉีดยาที่ที่ธนบุรีอ่ะกลัวเจ็บน่าดูเลยหมอบอกเสร็จแล้วค่ะ
แล้ว แล้วถามว่าทุกวันนี้ยังกลัวไหม
ก็กลัว
<laughs>
เห็นเข็มเวลาเจาะเลือดแล้วโอ้จะเป็นลมละใกล้ๆจะเป็นลมแล้ว
เขามีคำแนะนำมานะคะทุกคนว่าฉีดวัคซีนไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างเราก็จะต้องมาเติมท้องให้เต็มอยู่เรื่อยๆนะคะ
อร่อยมาก
งำ อร่อยไหมคุณยาย
อร่อยมาก
รสอะไรคุณยาย
อันนี้รสสตรอเบอรี่
<laughs> ความจริงมันคือรสแอปเปิ้ลไม่ใช่สตรอเบอรี่
รสแอปเปิ้ล ธรรมดาสตรอเบอรี่มันก็ต้องแดงเนอะนี่มันเหลือง
อัปเดตอาการตอนเย็นวันที่ยี่สิบค่ะ ตอนนี้ไม่มีไข้ไม่เป็นไรแล้วแบบแค่ ง่วงๆนิดหน่อยเมื่อกี้เพิ่งนอนมาง่วงๆเพลียๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีไข้ไม่ได้รู้สึกปวดหัวหรืออะไรนะคะ ตอนนี้แขนเริ่มไม่เหมือนเมื่อยเอ่อว่ายน้ำแล้วทุกคนมันเริ่มเหมือนเหมือนเราเป็นช้ำเขียวๆตรงแขนอะคือถ้าเรานอนทับหรือไปโดนเงี้ยมันก็ยัง เจ็บๆอยู่บ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะหายปวดแขนตอนไหน วันนี้วันที่สามหลังฉีดค่ะเออไม่เพลียไม่มีไข้ไม่มีอาการข้างเคียงอื่นๆอะไรใดๆแล้วเหลือแต่ว่า ปวดปวดเมื่อยๆแขนหาเสื้อผ้าหน้ามาใส่มันก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายยิ่งขึ้น มันจะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เป็นคิวของคุณยายฉีดวัคซีน ตอนนี้เรากินข้าวกันอยู่ในรถ สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยไปกินข้าวนอกบ้านเราก็เลยอ่ะกินกันในรถแบบนี้แทนไปก่อนนะคะซื้อจากไหน
ซื้อจากบ้านมา ซื้อจากแถวบ้านมาเพราะไม่เราจะไม่ลงเหยียบกรุงเทพคือเหยียบให้น้อยที่สุด
ต้องดูแลตัวเองหน่อย ตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงสี่สิบคุณยายจริงๆคิวฉีดหกโมง แต่ว่านั่นแหละทุกคนต้องเผื่อเวลามาก่อนนิดนึงเนาะเผื่อรถตรงรถติดอะไร
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นนะกลัวเจ็บ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้คุณยายกินข้าวก่อน จะเป็นไงต่อก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ ฉีดวัคซีนที่ไหนเนี่ยรู้เปล่า
โรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
คือทุกคนเมื่อกี้ของคุณยายเขาฉีดที่โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลเขาจะมีกฎไม่ให้ถ่ายภาพในโรงพยาบาล ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปตอนคุณยายฉีดเอาไว้ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์ อืม เป็นไงคุณยายรีวิวเจ็บไหมที่หนูบอกไว้
ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บเนอะไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย ยังไม่เจ็บหรอกเขาบอก <laughs> เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องเจ็บหน่อย
อาจจะ ทำไมสีหน้าจ่อยๆจังอะ
<laughs> กลัวเจ็บอ่ะ
เจ็บล่วงหน้าแล้ว คุณยายก็จะพูดได้ว่า I am vaccinated แปลว่าแบบฉันได้รับวัคซีนแล้ว
อ่ะ
I am
I am
vaccinated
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 <laughs>
วัคซีนอะไรชื่ออะไรวัคซีน
เออวัคซีน อะไรเซนิก้า AstraZeneca ค่ะ
แอสตราเซเนกานะคะทุกท่าน
เอ่อ
ที่ซ้อมเมื่อ กี้
I am I am I am วัควัคซีน
อะไรอะลืมแล้ว
ten I am vaccinated
ไหนคุณยายสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราก็จะมารีวิวหลังฉีดวัคซีนของทั้งยายทั้งหลานเนาะของคุณยายฉีดมากี่วันแล้ว
เพิ่งจะสามวันวันนี้มั้ง
อ่าใช่ของคุณยายฉีดครบมาสามวันส่วนของฟ้าครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะของคุณยายฉีดลงทะเบียนจากหมอพร้อมเป็นรอบผู้สูงอายุกับคนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงก็คือคุณยายฉีดที่
สามวัน โรงพยาบาลธนบุรี
อ่าคุณยายฉีดที่โรงพยาบาลส่วนของฟ้าเนี่ยฉีดฉีดที่มอเกษตรบางเขนเนาะของคุณยายอ่ะจริงๆเราได้คิวหกโมงเย็นแต่เราไปเร็วก็คือว่าถ้าไปเร็วอ่ะคิวมันก็จะรันเร็วขึ้นก็คือได้ฉีดเร็วของที่มอฟ้าก็เหมือนกันทุกคนก็คือว่าถ้าเราไปเร็วไปต่อคิวเร็วอย่างเงี้ยก็น่าจะได้เร็วขึ้นก็คือสถานที่ระบบจัดการเนี่ยทั้งของคุณยายกับของหนูอ่ะใกล้ๆกันไม่ต่างกันมากอ่ะตอนฉีดก่อนคุณยายเจ็บไหม
ตอนฉีดก็ไม่เจ็บหรอกมันจิกเข้าไปเลยตกสะดุ้ง
สะดุ้งเหรอ
<laughs> ไม่เจ็บแต่สะดุ้ง
<laughs> แต่ แต่มันเจ็บน้อยมากมันแทบจะไม่เจ็บเลยจริงๆตอนฉีดของคุณยายที่โรงพยาบาลเขาตรวจอะไรบ้างตรวจความดันตรวจปะ
ใช่ใช่ ความดันไม่ได้ตรวจ
ไม่ตรวจเหรอที่เจ็บแขนไง
อืม เอาออตรวจตรวจตรวจเออใช่ใช่ <laughs> ที่แยกแขนมา
แล้วก็ แล้วเขาได้ติดอุณหภูมิไหม
ตรวจอุณหภูมิจำได้เว้ย
แต่ของฟ้าทุกคนเขาวัดเออเขาตรวจสองอย่างก็คือตรวจอุณหภูมิกับความดันหลังจากฉีดวันแรกเลยคุณยายไม่เป็นอะไรเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเลย
วันนั้นคุณยายไม่เป็นอะไรเลยปวดแขนหน่วงแขนไม่มีเลย
อืมไม่มีเลย
ของคุณยายไม่เป็นอะไรเลยทุกคนก็คือดีมากเพราะว่าก็คือ AstraZeneca จริงๆแล้วมันเป็นวัคซีนที่แบบเหมาะกับผู้สูงอายุมากๆอย่างคุณยายฉีดมาวันแรกก็คือไม่มีอาการไม่พึงประสงค์อะไรเลยของฟ้าวันแรกก็คือหลังฉีดปุ๊บประมาณแค่สิบนาทีเองหลังฉีดก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเมื่อยแขนปวดเมื่อยแขนคืนวันแรกมีไข้ไม่ได้เป็นหนักมากที่ถามมามีเพื่อนบางคนอะไข้ถึงแบบสามสิบปลายๆสี่สิบบางคนแบบเป็นผักไปเลยก็มีแล้วหลังจากวันที่ฉีดอะเป็นอะไรอีกไหม
วันนี้ฉีดไม่เป็นไรไม่มีไข้ไม่มีอะไร
แต่เมื่อวาน แต่วันที่สองอ่ะคุณยายมีอ่อนเพลียนิดนึงเมื่อวานเพลียๆหน่อย
อืม เพลียๆหน่อย
ของฟ้าวันที่สองอ่ะรู้สึกเพลียๆเหมือนกันคล้ายๆคุณยายแต่ว่าวันที่สองถึงวันที่สี่ห้าเนี่ยยังปวดแขนอยู่เลยทุกคนกว่าจะหายปวดแขนอ่ะเกือบห้าวันแต่วันหลังๆมันก็ปวดน้อยแล้วนะแต่ยังแบบยังรู้สึกมาแบบโหสี่ห้าวันนะที่ยังแบบปวดๆตึงๆเจ็บๆแขนอยู่อย่างเงี้ย อันไหนแล้วคุณยายมีอะไรอยากจะบอกคนที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนหรือตัดสินใจอยู่ไหม
อ๋อจะไปฉีดก็ตัดสินใจไปฉีดเถอะ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ฉีดนะจะอันตรายแต่ตัวเราเอง
ก็คือว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราก็รู้ๆอยู่เนาะเตียงไม่พอแล้วก็
ใช่ลำบากมากถ้าเป็นอะไรก็ตัดญาติขาดมิตรกันไปเลย
อืม ให้ฉีดสามเข็มกล้าฉีดไหม
โอ้โหไม่น่ากลัวจะไม่เอาเอาแค่สองเข็มก็พอ
แล้วเขาบอกว่าฉีดสามเข็มอะภูมิดีขึ้นอะ
เป็นไรสองเข็มก็พอแล้ว
จริงอะวันที่คุณยายฉีดอะคุณยายกลับมาบ้านแล้ววันนั้นถามว่าเข็มเดียวพอได้ไหม หนูจำได้ แต่ไม่ได้นะต้องฉีดสองเข็ม
ไม่เราแบบมันมันจิ้มมันจิ๊ดมันมันไม่เจ็บหรอก
มันแค่รู้สึกเฉยๆ
เวลามันมันแยกเวลาปึ๊กเข็มไปเราก็สะดุ้งอ่ะ
อ่ะคุณยายอวยพรลูกหลานที่จะไปฉีดหน่อยขอให้ทุกคนปลอดภัย
อ่าขอให้ลูกหลานที่จะไปฉีดขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด
เหมือนคุณยาย แข็งแรงแข็งแรงกันนะคะทุกคนสู้ๆโอเคขอบคุณค่ะนะ
แอคตาเซลิก้า
แต่แอสตรา
แอสตรา
เซเนกา
เซเนกา
เออ